สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ข่าวดี 10 ตุลาคม 2565 กรมบัญชีกลางจะโอนเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงิน รัฐบาลได้จัดทำโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นหน่วยงานรับผิดชอบและกรมบัญชีกลางเป็นผู้โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด600 บาทต่อเดือนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบจะมีการจ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ทั้งตกเบิกรายเก่าตรงงวดรายใหม่ที่มีการลงทะเบียนถูกต้องแล้ว โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดทุกวันที่ 10 ของเดือนหากเดือนใดวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการจะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุดนั้นๆอนุมัติงบกลาง 933 ล้านบาทอุดหนุนเด็กแรกเกิด เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดไม่สะดุดครม.อนุมัติงบกลาง 933 ล้านบาทดูแล 2.35 ล้านคน นางสาวรัชดาธนาดิลกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ว่าครม.อนุมัติงบกลางประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นสำหรับการจ่ายเงินงบอุดหนุนเฉพาะกิจโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน 933.6 ล้านบาท เพื่อจ่ายเงินอุดหนุนให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับสิทธิ์เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเพิ่มเฉพาะในรอบเดือนกันยายน 2565 จำนวน 2,354,558 คนตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอเนื่องจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ที่ได้รับจัดสรรมานั้นไม่เพียงพอกับจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์เงินอุดหนุนในรอบเดือนกันยายน 2565 ที่เพิ่มขึ้นจากที่ประมาณการไว้ที่ผ่านมาครม.เคยมีมติอนุมัติงบกลางเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดมาแล้ว 6 ครั้งรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 12,498.6 ล้านบาท ทั้งนี้โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เป็นนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้น ให้เด็กแรกเกิดได้รับการเลี้ยงดูที่มีคุณภาพ และมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย เพื่อเติบโตเป็นประชากรที่มีคุณภาพในอนาคต โดยรัฐบาลจะให้เงินอุดหนุนแก่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ปี ที่อยู่ในครอบครัวที่มีรายได้น้อยต่ำกว่า 100,000 บาทต่อคนต่อปี ในอัตรา 600 บาทต่อคนต่อเดือน เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือน นับเป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่รัฐบาลส่งผ่านบิดามารดา หรือผู้ปกครองไปยังเด็กแรกเกิด เริ่มแล้ว ลงทะเบียนออนไลน์รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ครอบครัวผู้มีรายได้น้อย ผ่านแอปเงินเด็กตลอด 24 ชั่วโมง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน เปิดรับลงทะเบียนออนไลน์ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน 2565 เป็นต้นไป โดยผู้ปกครองต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นบิดามารดา หรือบุคคลอื่นที่เป็นผู้เลี้ยงดูเด็กแรกเกิด 2. เด็กแรกเกิดต้องอาศัยรวมอยู่ด้วย 3. เป็นครอบครัวที่มีรายได้น้อย เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ส่วนเด็กแรกเกิดต้องมีอายุไม่เกิน 6 ปีมีสัญชาติไทย อาศัยอยู่กับผู้ปกครอง ในครอบครัวที่มีรายได้น้อย และไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงาน รัฐ หรือเอกชนตามที่อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนประกาศกำหนด ผู้ปกครองที่เข้าเกณฑ์ที่คุณสมบัติรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดสามารถลงทะเบียนผ่านออนไลน์ได้ที่แอปพลิเคชันเงินเด็กตลอด 24 ชั่วโมง แต่ผู้ปกครองที่ไม่เคยยืนยันตัวตนผ่าน ดิจิตอล ID ของกรมการปกครอง จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนก่อน โดยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยืนยันตัวตนดิจิตอล ID ที่สำนักงานเขตเมืองพัทยา ติดต่อที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา และต่างจังหวัดติดต่อที่ว่าการอำเภอ ส่วนเอกสารที่ใช้ลงทะเบียนผ่านแอปเงินเด็กต้องแนบเอกสารในรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ ดังนี้ 1. หลักฐานในการรับรองสถานะครัวเรือน พร้อมภาพถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือเอกสารอื่นใดที่แสดงสถานะหรือตำแหน่งของผู้รับรองคนที่ 1 และผู้รับรองคนที่ 2 2. ใบรับรองเงินเดือน หรือหนังสือรับรองรายได้ของสมาชิกในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยทุกคน กรณีเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานบริษัท หากไม่สะดวกลงทะเบียนออนไลน์ สามารถลงทะเบียนได้ในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิดและผู้ปกครองอาศัยอยู่จริง โดยกรุงเทพมหานคร ลงทะเบียนที่สำนักงานเขต เมืองพัทยา ลงทะเบียนที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนภูมิภาค ลงทะเบียนที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาล เอกสารที่ใช้ณหน่วยลงทะเบียนประกอบด้วย 1. แบบคำร้องขอลงทะเบียนดร01 2. แบบรับรองสถานะของครัวเรือนดร02 3. สูติบัตร เด็กแรกเกิด 4. บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดของผู้ปกครอง 5. ใบรับรองเงินเดือน หรือหนังสือรับรองรายได้ของสมาชิกในครัวเรือนทุกคนที่ประกอบอาชีพ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐพนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานบริษัท 6. สำเนาเอกสารหรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ 7. บัตรหรือเอกสารอื่นใดที่แสดงสถานะหรือตำแหน่งของผู้รับรองคนที่ 1 และผู้รับรองคนที่ 2 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ช่วยเหลือสังคม OSCC โทร 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือกรมกิจการเด็กและเยาวชน โทร 02 651 6902 02 651 6920 หรือ 082 091 7245 บอกเล่า ความ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วย ขอบคุณครับ